I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ปากหรือนั่นพอเมอร์สันนะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไปพ่ายแพ้ต่อบอร์นมัธทีมบ๊วยอย่างแน่นอนและชัยชนะ เจ็ดศูนย์ เหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจเป็นแค่เรื่องฟลุกๆพอเมอร์สันนะครับอดีตดาวเตะของอาร์เซนอลและเป็นนักวิจารณ์ชื่อดังไม่ใช่ว่าเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ เจ็ดศูนย์ ในบ้านของตัวเองนั้นจะเป็นชัยชนะที่มาจากความสามารถที่แท้จริงของลิเวอร์พูลเพราะที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลแสดงเห็นแล้วว่าพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่มากๆแล้วจู่ๆนะครับพวกเขาก็พลิกฟอร์มการเล่นกลับมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงนั้นผมมองว่ามันไม่น่าจะใช่ฟอร์มการเล่นที่แท้จริงของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เพราะถ้าหากพวกเขาเก่งขนาดนั้นแล้วแล้วก็ก็คงจะไม่ต้องดิ้นรนเพื่อพื้นที่ท็อปโฟร์และหมุดลุ้นแชมป์ทุกรายการในระยะเวลาอันรวดเร็วดังนั้นผมมองว่าชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะเป็นชัยชนะแบบฟลุกๆและมันจะไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอนถ้าหากทั้งสองทีมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โดยเป็นที่รู้ดีนะฮะว่าพอลเมอร์สันนั้นเป็นบุคคลที่ไม่มีความชื่นชอบในสโมสรลิเวอร์พูลเลยแม้แต่น้อยและมักจะหาเรื่องราวและประเด็นต่างๆนะครับขึ้นมาพูดเพื่อจิกกัดลิเวอร์พูลของเราโดยวีรกรรมของตัวของเขานั้นในช่วงก่อนในนี้ก็คือการหาเรื่องทะเลาะกับทางเจอร์เก้นคล็อปรวมไปถึงการเยาะเย้ยว่าลิเวอร์พูลนั้นโง่มากๆนะครับที่ซื้อดาร์วินนูเยสเข้าสู่ทีมในราคาที่แสนแพงทั้งๆที่เป็นนักเตะที่ไม่มีความสามารถอะไรเลยจนทำให้หลายๆครั้งตัวของเขานั้นโดนทัวร์ลงจากแฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่เป็นประจำนะครับโดยล่าสุดนะครับทางด้านพอลเมอร์สันก็ได้ออกมาพ่นน้ำลายแบบไม่เชื่อน้ำยาสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งผ่านทางสปอร์ตสกีด้าโดยเป็นการพูดทำนายทายผลการแข่งขันล่วงหน้าของลิเวอร์พูลในเกมนัดถัดไปที่ลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนบอร์นมัธทีมบ๊วยของตารางคะแนนว่าลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนั้นน่าจะหมดแต้มบุญแล้วและจะกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นเดิมที่พวกเขาควรจะเป็นอีกครั้งและผมก็มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะไปพ่ายแพ้กับบอร์นมัธถึงถิ่นที่สกอร์แบบสู้ไม่ได้สองประตูต่อศูนย์ถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะพ่ายแพ้ในเกมนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลยังแข็งแกร่งสู้อาร์เซนอลอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาไม่ได้การที่อาร์เซนอลถูกบอร์นมัธยิงนำ สองศูนย์ ในบ้านของตัวเองนั้นถือเป็นเรื่องที่ไม่ปกติและแปลได้ว่าบอร์นมัธน่าจะมีดีพอสมควรเลยทีเดียวที่จะยิงประตูใส่อาร์เซนอลได้ถึงสองลูกในนัดเดียวดังนั้นลิเวอร์พูลที่มีอันดับต่ำกว่าอาร์เซนอลนั่นจะถูกบอร์นมัธยิงได้ถึงสองประตูและพ่ายแพ้ไป สองศูนย์ นั่นผมมองว่าเป็นเรื่องปกติและสามารถเกิดขึ้นได้สำหรับลิเวอร์พูลและผมมองว่าบอร์นมัธจะสามารถล้างแค้นลิเวอร์พูลได้ในเกมนัดนี้และล้างอายที่เคยพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูลแบบหมดรูปถึงเก้าประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงต้นฤดูกาลอย่างแน่นอน และตอนนี้ผมยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์จนทำให้การแข่งขันลุ้นอันดับท็อปโฟร์ของลิเวอร์พูลนั้นเปิดกว้างยิ่งขึ้นเพราะต่อให้เป็นลิเวอร์พูลทีมชุดที่ไร้เทียมทานเมื่อ สามสี่ ปีก่อนผมก็มองว่าการยิงเจ็ดประตูใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมเดียวนั้นผมมองว่าแทบเป็นไปไม่ได้และมาในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลที่มีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่และอาจจะอดไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้ากลับยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านของตัวเองได้ถึงเจ็ดประตูนั่นถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติเป็นอย่างมากและถ้าไม่ใช่เรื่องฟลุกๆและมีโชคช่วยแล้วแล้วก็จะให้ผมเรียกว่าอะไรล่ะครับพอลเมอร์สันกล่าวทิ้งท้าย เคนนี่เดลกลิชเตือนสติแฟนหงแดงลิเวอร์พูลว่าควรให้ความสำคัญกับอลิซงเบเกอร์พอๆกับโมฮาเหม็ดซาลาห์ เคนนี่เดลกลิชอดีตยอดดาวยิงระดับตำนานของลิเวอร์พูลก็ได้มาแสดงความเห็นส่วนตัวและชักชวนให้แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนว่าไม่ควรที่จะมองข้ามความสำคัญของอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลรายนี้นั่นเพราะที่ผ่านมานั้นอลิซงเบเกอร์ทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ปิดทองหลังพระให้กับลิเวอร์พูลและความสำเร็จของลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมานั้นส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าการป้องกันไม่ให้ทีมเสียประตูของอลิซงเบเกอร์นั้นมันมีความสำคัญไม่แตกต่างกับกองหน้าที่ยิงประตูใส่คู่แข่งเลยทีเดียว โดยเคนนี่ ดัลกลิชได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูล ดอท คอม โดยยกย่องว่าในสายตาของเขานั้นอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูชาวบราซิลรายนี้มีความสำคัญกับลิเวอร์พูลมากพอๆกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังจากที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นโมซาลาห์เพิ่งจะทำลายสถิตินักเตะที่ทำประตูในศึกพรีเมียร์ลีกมากที่สุดของล็อบบี้ฟาวเลอร์ไปมันมากนะครับจนทำให้ได้รับเสียงชื่นชมและคำยกย่องเป็นอย่างมากแน่นอนว่าผมรู้ดีอยู่แล้วว่าโมซาลาห์นั้นยอดเยี่ยมมากแค่ไหนเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆและยิงประตูได้อย่างสม่ำเสมอแต่ทุกความสำเร็จนั้นย่อมจะต้องมีองค์ประกอบส่วนอื่นๆคอยช่วยเติมเต็มอยู่เสมอสิ่งนั้นถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ผมกำลังที่จะพูดถึงอลิซงเบเกอร์ซึ่งถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของลิเวอร์พูลในยุคนี้ผมชมการแข่งขันของลิเวอร์พูลทุกนัดและสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ หรือแพ้คู่แข่งแบบย่อยยับนั้นก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของผู้รักษาประตูรายนี้เป็นส่วนสำคัญและนักเตะในทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คืออลิซงเบเกอร์กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่ไม่ใช่ว่าผมจะบอกว่าคนอื่นไม่สำคัญนะไม่มันไม่ใช่แบบนั้นผมแค่ยกตัวอย่างว่าสองคนเป็นคนที่ผมประทับใจมากที่สุดก็แค่นั้นเองผมอยากให้แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนให้ความเคารพและรักอลิซงเบเกอร์เหมือนกับที่ทุกคนรักโมซาลาห์เพราะอลิซงเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูที่ทีมของเราจะขาดไปไม่ได้และฟอร์มการเล่นของเขานั้นก็ส่งผลมากๆต่อชัยชนะของลิเวอร์พูลผมอยากเห็นแฟนบอลร้องเพลงเชียร์อลิซงเบเกอร์เหมือนกับที่ร้องเพลงเชียร์ให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และผมก็เชื่อว่าอลิซงเบเกอร์จะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลไปอีกยาวนานอย่างแน่นอน และผมก็ยังเห็นอลิซงเบเกอร์เก็บคลีนชีตนัดที่ห้าในเกมพบกับบอร์นมัธในวันเสาร์นี้ เพราะถ้าหากเขาเก็บคลีนชีตได้เกมแล้วแล้วก็ทุกคนก็จะต้องทึ่งในความสามารถของเขาอย่างแน่นอนนะฮะ โรมาโน่ยืนยันลิเวอร์พูลมีแผนคว้าตัวมาโกอาเซนซิโอเข้ามาแทนที่การจากไปของโรเบโตเฟอร์มิโน ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับสายข่าววงในทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวคราวความเคลื่อนไหวล่าสุดระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับมาโกอาเซนซิโอว่าณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลยังคงมีความสนใจที่เข้มแข็งในฤดูกาลคว้าตัวมาโกอาเซนซิโอส่วนหน้าของเรอัลมาดริดเข้าสู่ทีมแบบฟรีๆในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากมีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาแล้วว่ามาโกอาเซนซิโอได้บอกกับต้นสังกัดของเขาไปแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับทีมอีกต่อไปแล้วและจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ โดยณตอนนี้ถือได้ว่าอนาคตของมาโกอาเซนซิโอนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่ไม่แน่นอนแบบสุดๆนะครับแม้ว่าณตอนนี้ตัวนักเตะยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือย้ายออกจากเรอัลมาดริดกันแน่และเจ้าตัวก็ได้ออกมายืนยันในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าอนาคตของเขากับเรอัลมาดริดนั้นน่าจะจบลงแล้วเพียงแต่ว่าณตอนนี้ตัวของเขานั้นยังไม่ได้พูดคำอำลาใครเลยแม้แต่คนเดียวเพราะต้องการที่จะโฟกัสกับเกมที่อยู่ตรงหน้าแล้วค่อยกลับมาคิดเรื่องนี้อีกครั้งเมื่อฤดูกาลสิ้นสุดลงนะฮะ โดยรายงานนี้ก็มาจากลิเวอร์พูลนะครับโดยอ้างอิงคำพูดของฟาบริซิโอโรมาโนที่พูดเอาไว้ทางช่อง YouTube Channel ของตัวเองโดยเขากล่าวว่า ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของมาโกอาเซนซิโออย่างใกล้ชิดซึ่งผมยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงโดยลิเวอร์พูลต้องการดึงตัวมาโกอาเซนซิโอเข้ามาแทนที่ของโรเบโตเฟอร์มิโนที่กำลังจะลาทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้โดยทางลิเวอร์พูลมองว่ามาโกอาเซนซิโอนั้นจะเป็นการย้ายทีมที่สมบูรณ์แบบและเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะตัวหลักของทีมได้ในอนาคตอันใกล้นี้ได้อย่างแน่นอนและลิเวอร์พูลก็จะไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลยที่ยอมปล่อยตัวโรเบโตเฟอร์มิโนออกจากทีมไปแบบฟรีๆโดยถือได้ว่ามาโกอาเซนซิโอนั้นเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับทีมของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากโดยดาวเตะทีมชาติสเปนในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงกองกลางและยังสามารถเล่นในตำแหน่งปีกได้อีกด้วยหรือแม้แต่การเล่นเป็นกองหน้าอาเซนซิโอก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันซึ่งนั่นจะทำให้เขาเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลและประกอบกับการที่ตอนนี้มาโกอาเซนซิโอกำลังจะมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วและกำลังเข้าใกล้ช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้งดังนั้นเขาอาจจะกลายเป็นนักเตะที่เก่งระดับโลกในทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันดังนั้นจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรเลยถ้าหากหลังจบการนี้ลิเวอร์พูลจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อดึงตัวมาโกอาเซนซิโอเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์แบบฟรีค่าตัวให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะ ปิดฉากแบบสวยๆบ๊อบบี้ตั้งเป้าพาหงแดงคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนลาทีม โรเบโตเฟอร์มิโนครับดาวยิงหงแดงลิเวอร์พูลตั้งเป้าช่วยต้นสังกัดคว้าตั๋วลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ก่อนอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โรเจอร์วิสมันนะครับเอเย่นต์ของกองหน้าทีมชาติบราซิลระบุว่านักเตะในความดูแลของตนโฟกัสกับการช่วยให้ลิเวอร์พูลติดท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ให้ได้ก่อนโบกมืออำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ วิสมันกล่าวว่าตอนนี้ผมจะไม่พูดเกี่ยวกับข้อเสนอบนโต๊ะเพราะเฟอร์มิโนโฟกัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการช่วยให้หงส์แดงลิเวอร์พูลผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นคือแผนของเขาเมื่อสโมสรบรรลุเป้าหมายเฟอร์มิโนและครอบครัวของเขาถึงจะเริ่มคิดเกี่ยวกับว่าที่ไหนดีที่เป็นความท้าทายใหม่ๆของเขาปัจจุบันลิเวอร์พูลรั้งอันดับที่ห้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับสี่แค่สามคะแนน มีใจให้แน่นอนสื่อผู้ดีอ้างหงแดงมั่นใจได้จูดเบลลิงแฮมมาร่วมทัพเดลี่เมลครับสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานมาว่าหงแดงลิเวอร์พูลมีความมั่นใจว่าพวกเขาจะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมหลังนักเตะเองได้แสดงออกในหลายๆด้านอย่างโจ่งแจ้งนะครับว่าเขามีใจกับทีมดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์ จูดเบลลิงแฮมในวัยสิบเก้าปีตกเป็นข่าวจะย้ายออกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจบฤดูกาลนี้โดยมีลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดตามพัวพันอยู่ล่าสุดมีรายงานว่าตัวแทนของเรอัลมาดริดได้มีการพบเจอกับคุณพ่อของจูดเบลลิงแฮมที่ลอนดอนในช่วงที่ลูกชายเดินทางมาเตะในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามสื่อดังกล่าวระบุว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลก็ไม่ได้กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะพวกเขาเองก็มีการติดต่อกับคุณพ่อของจูดเบลลิงแฮมรายนี้มาโดยตลอดและทางจูดเบลลิงแฮมเองก็แสดงออกอย่างชัดเจนในหลายๆด้านว่าเขานั้นมีใจให้กับลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปกดไลค์อินสตาแกรมผลการแข่งขันแดงเดือดที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โพสต์หลังจบเกมหรือการที่เขาโพสต์รูปตัวเองตอนเป็นเด็กที่มีการสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดที่แฟนๆรู้ดีว่ามันเป็นนัยยะถึงผลการแข่งขันในศึกแดงเดือดเป็นต้นทั้งนี้ปัญหาที่ลิเวอร์พูลจะต้องแก้ให้ได้และแก้ให้ตกในกรณีของจูดเบลลิงแฮมก็คือค่าตัวนั่นเองที่ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตั้งเอาไว้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโร ไม่ลดสักแดงดอร์ทมุนด์ยันไม่ลดราคาขายจูดเบลลิงแฮมโดยปักป้ายขายหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับยืนการอย่างชัดเจนว่าจะไม่ลดราคาของจูดเบลลิงแฮมแน่นอนกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษจากที่ตั้งเอาไว้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรลงมาอย่างแน่นอนแม้จะยอมให้ครอบครัวและที่ปรึกษาของนักเตะได้พูดคุยกับสโมสรที่สนใจในตัวเขาก็ตาม จูดเบลลิงแฮมนะครับกำลังได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรในยุโรปทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้เรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากผลงานที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ขณะที่อนาคตของมิดฟิลด์ในวัยสิบเก้าปีก็ยังไม่มีความชัดเจนแม้ว่าจะยังเหลือสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าโดยเจ้าตัวมีกำหนดที่จะพูดคุยกับสโมสรในเร็วๆนี้เพื่อยืนยันแผนในอนาคตของตัวเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นตามการรายงานจาก เก้าสิบ มิลสื่อฟุตบอลชื่อดังก็ระบุว่าดอร์ทมุนด์ยืนยันจะพิจารณาข้อเสนอของทีมอื่นที่มีมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรเท่านั้นนะครับ โดยสำหรับการปล่อยตัวจูดเบลลิงแฮมออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ในขณะเดียวกันก็พยายามโน้มน้าวจิตใจให้นักเตะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของไปพร้อมที่จะยื่นค่าเหนื่อยที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรรวมถึงจะใส่ค่าฉีกสัญญานะครับหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเอาไว้ในสัญญาอีกด้วยรายงานยังระบุเพิ่มเติมว่าสามสโมสรที่สนใจนักเตะได้พูดคุยกับเบลลิงแฮมแล้วรวมถึงครอบครัวและที่ปรึกษาของนักเตะโดยได้เสนอแผนการของทีมหากได้ตัวจูดเบลลิงแฮมไปเสริมทัพเพื่อโน้มน้าวจิตใจนักเตะในขณะที่เดลิเมลนะฮะสื่อของเกาะอังกฤษเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมไปร่วมทีมซึ่งเจ้าตัวก็เตรียมที่จะตัดสินใจอนาคตในเดือนเมษายนนี้หลังจากพักเบรกทีมชาติ แมนยูจะยื่นห้าสิบล้านปอนด์เพื่อตัดหน้าลิเวอร์พูลคว้าสตาร์ดังเชลซีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้วางรายชื่อเมสันเมาท์มิดฟิลด์ตัวเก่งของเชลซีคู่แข่งร่วมลีกเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ตามการรายงานเมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นการเปิดศึกกับลิเวอร์พูล สัญญาของเมสันเมาท์กับเชลซีจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงณตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาขยายสัญญาชุดใหม่ออกไปแต่อย่างใดนะครับซึ่งนั้นทำให้มีข่าวว่าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีพร้อมที่จะปล่อยเขาออกจากทีมหากได้ค่าตัวราวห้าสิบล้านปอนด์โดยลีกเทนฮากกุนซือแมนยูกำลังมองหาคนเข้ามาแบ่งเบาภาระคริสเตียนเอริกเซนกองกลางชาวเดนมาร์กและชื่อของเมสันเมาท์ก็อยู่ในข่ายที่สนใจและพร้อมที่จะเดินเรื่องให้บอร์ดบริหารยื่นข้อเสนอตามที่เชลซีร้องขอตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีก็ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับลิเวอร์พูลโดยมีรายงานอ้างว่าทั้งสองฝ่ายเปิดโต๊ะเจรจาเบื้องต้นกันไปแล้วแต่ล่าสุดยังไม่มีความคืบหน้าใดๆซึ่งทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจใช้โอกาสนี้รีบตัดหน้าคว้าเมสันเมาท์ไปครอบครองโดยสำหรับเมสันเมาท์นะครับลงเล่นกับเชลซีไปแล้วในปีนี้ สามสิบสองเกมรวมทุกรายการซัดไปสามประตูด้วยกันนะครับหงก็อย่าช้านะฮะเดี๋ยวโดนงาบ ราชันร้องยูฟ่าคืนค่าตั๋วทุกคนไม่ใช่แค่หงส์แดง เรอัลมาดริดนะครับเรียกร้องไปทางยูฟ่าให้คืนเงินค่าตั๋วในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้วให้กับแฟนบอลของสโมสรด้วยหลังจากที่มีการประกาศคืนเงินต่อแฟนบอลลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ เกมที่สตาดเดอฟรองซ์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเกิดความวุ่นวายเนื่องจากแฟนบอลไม่สามารถเข้าสนามได้จนเป็นเหตุให้การแข่งขันต้องล่าช้าออกไปถึงสามสิบหกนาทีในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัยก็มีการปะทะกับแฟนบอลที่พยายามเข้าสนามและมีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าด้วยนะครับ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นประเด็นร้อนซึ่งทางยูฟ่าต้องออกมาขอโทษทั้งสองสโมสรพร้อมยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากการจัดการที่ผิดพลาดซึ่งเมื่อวันอังคารก็มีการประกาศจะคืนเงินให้กับแฟนบอลที่มีตั๋วประตู A B C X Y และ Z ซึ่งเป็นจุดของกองเชียร์หงส์แดง อย่างไรก็ตามครับทางด้านเรอัลมาดริดก็ชี้ว่าแผนคืนเงินของยูฟ่านั้นยังไม่เพียงพอและยืนยันว่าแฟนบอลทุกคนควรที่จะได้รับเงินคืนซึ่งรวมถึงแฟนบอลของสโมสรของตัวเองอีกด้วยความจริงก็คือแฟนบอลทุกคนเจอกับความล่าช้าที่ยอมรับไม่ได้ในการเริ่มต้นการแข่งขันเรอัลมาดริดแถลงการ นอกจากนี้ยังมีความไม่ปลอดภัยที่ยอมรับไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงทั้งการเข้าและออกจากสนามเช่นเดียวกับอันตรายที่เกิดขึ้นอื่นๆทั้งการโจรกรรมการทำร้ายร่างกายและการคุกคามน่าเสียดายที่เราพิจารณาข้อเสนอของยูฟ่าว่าไม่เพียงพอเนื้อหาของรายงานซึ่งมีการเรียกร้องโดยยูฟ่าเองเน้นย้ำว่าแฟนๆทุกคนที่เข้าร่วมรอบชิงชนะเลิศตกเป็นเหยื่อของการจัดการที่ย่ำแย่ของทางยูฟ่าและเห็นว่าความปลอดภัยส่วนบุคคลถูกลุกล้ำ ไม่ว่าสามารถจะเข้าชมเกมได้หรือไม่หรือเข้าสนามตามเวลาที่กำหนดไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามแฟนบอลทั้งสองทีมต้องเจอกับความเจ็บปวดด้วยเหตุผลนี้เรอัลมาดริดจึงตัดสินใจไม่ให้ความร่วมมือกับแผนการการจ่ายเงินคืนที่ถูกกักของยูฟ่าซึ่งเราก็ออกมาให้มีการแก้ไขและรับผิดชอบกันอย่างเต็มที่ สโมสรลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวเคลเลเฮอร์ไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์นี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเควิน เคลเลเฮอร์ในตะวันตัวสำรองของลิเวอร์พูลซึ่งอยู่ในฐานะมือสองซึ่งด้วยฝีไม้ลายมือความเหนียวหนึบของเคลเลเฮอร์นั้นสามารถเป็นตัวจริงทีมอื่นอย่างสบายๆซึ่งเจ้าตัวก็แบบถ้าอยากจะออกไปหาโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงให้มากกว่านี้เรื่องนี้เจอร์เก้นคล็อปก็ได้รับทราบแล้วล่าสุดทางด้านสื่อของเกาะอังกฤษแจ้งว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวของเควิน เคลเลเฮอร์เอาไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งอาจจะต้องดูว่าจะมีทีมไหนที่พร้อมจ่ายค่าตัวในราคานี้เพื่อคว้าตัวจอมหนึบในวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ไปร่วมทีมหรือไม่จริงๆนะครับราคา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์ก็น่าจะมีทีมอื่นมาซื้อนะฮะแต่ก็ สามสิบ ล้านปอนด์ก็ตั้งเอาไว้เพื่อเป็นการต่อรองนะครับโดยตามข่าวที่ออกมานะครับก็ตอนนี้เคลเลเฮอร์ก็กำลังดิ้นรนอย่างหนักเพื่อจะย้ายออกไปเป็นมือหนึ่งกับทีมอื่นนะครับเข้าใจนะครับวิถีของฟุตบอลทุกคนก็อยากเป็นตัวจริงนะฮะท่านผู้ชม ซาลาเผยเคยทำเรื่องประหลาดใจจนทำให้ตำนานลิเวอร์พูลร้องไห้อย่าหาทำโมฮาเหม็ดซาลาห์เปิดใจถึงจังหวะตอนสังหารจุดโทษในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันเก้า โดยปีนั้นลิเวอร์พูลปราบท็อตแนมฮอตสเปอร์คว้าแชมป์มาครอบครองได้สำเร็จโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับดาวเตะทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลร่วมพูดคุยกับสตีเวนเจอราร์ดอดีตกองกลางกัปตันทีมของหงส์แดงในรายการของสโมสรที่มีชื่อว่า วี สตีเวนส์แมตซาลาห์ โดยเนื้อหาสำคัญของรายการนะครับซาลาห์ได้พูดถึงตัวเองที่ทำเรื่องเซอร์ไพรส์ตอนที่กำลังจะสังหารจุดโทษใส่สเปอร์หงส์แดงทะลุเข้าชิงในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันเก้า โดยมีคู่แข่งก็คือไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งลิเวอร์พูลก็ทำประตูออกนำไปตั้งแต่ไกโฮโดยมาได้ลูกจุดโทษในช่วงสองนาทีแรกก่อนที่จะปิดจ็อบเอาชนะไปได้ สองศูนย์ คว้าโทรฟี่นี้เป็นหนที่หก ถึงกระนั้นนะครับสิ่งที่ซาลาห์พูดกับสตีวีจีก็คือการที่ตัวเองกำลังสับไกยิงลูกจุดโทษแต่ดันมาเปลี่ยนใจเลือกมุมยิงแบบกระทันหันแต่เคราะห์ดีที่ลูกนั้นเกิดเป็นประตูต่อหงส์แดง ผมไม่อยากจะโกหกเลยนะผมเปลี่ยนใจตอนวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะยิงบอลซาลาห์บอกกับเจอราร์ดผมทำการฝึกซ้อมในการยิงด้านอื่นๆมาตลอดทั้งสัปดาห์และในวินาทีสุดท้ายตอนที่ผมวิ่งไปถึงลูกฟุตบอลผมกลับเปลี่ยนใจเพราะผมยิงประตูมุมนี้ตอนซ้อมมาได้หลายลูกแล้วซึ่งจริงๆผมก็โมโหมากเลยนะเพราะผมไม่จำเป็นจะต้องมาเปลี่ยนใจในเกมใหญ่ๆแบบนี้ ทางด้านเจอราร์ดที่ได้เข้าไปชมเกมในนั้นฐานะแฟนบอลคนหนึ่งในสนามวันโตโมโทโปริตาโนที่กรุงมาดริดในประเทศสเปนก็ได้บอกว่าประตูนั้นของซาร่าทำให้ตำนานลิเวอร์พูลถึงกับร่ำไห้ออกมานั่นเป็นประตูพิเศษต่อผมเช่นเดียวกันเพราะผมชมเกมในนั้นในฐานะแฟนบอลผมไม่ได้ดูทางทีวีสตีวีจีเปิดเผยจริงๆสโมสรก็เชิญผมไปแต่ผมก็แค่อยากไปในฐานะแฟนบอลแล้วสนุกกับมันและประตูนั้นก็ทำให้เคนนี่เดลกริชร้องไห้ออกมาด้วยดังนั้นจึงเป็นที่จดจำตลอดว่าคุณได้ทำให้เดอะคิงเคนนี่เดลกริชร้องไห้เดอะคิงซาร่าทำให้เดอะคิงเดลกริชร้องไห้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่สิบมีนาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ